ข้าวจี่ หัวใจ เจริญธรรมสำนึกดีนะคะ ที่นี่บวรราชธานีอโศกค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ในชุมชนเป็นบ้านของคุณยายบุญรุ่ง ตอนนี้น้องๆนักศึกษาปวชมาเรียนรู้การทำข้าวจี่กับพี่ขิงซึ่งเป็นหลานของคุณยายบุญรุ่งค่ะ
อ๋อกระติบอยู่บนโต๊ะเลยค่ะ
ข้าวจี่สูตรนี้นะคะเป็นข้าวจี่สมุนไพรค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีข้าวซึ่งข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้ว มีกะทิ แล้วก็มีเกลือ มีซีอิ๊ว และที่สำคัญก็คือมีขมิ้นชันค่ะ ซึ่งเป็นสมุนไพร
ที่เอาที่คีบ
ช่วยดูแลลำไส้นะคะ
จ้ะ
นักเรียนเล่าให้ฟังว่าในวันนี้ทำข้าวจี่ใช้ข้าวเหนียวเจ็ดกิโลค่ะ แล้วก็ใช้กะทิหนึ่งกล่อง ใช้ซีอิ๊วประมาณ เจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะคะ ปรุงรสค่ะ นี่ก็เป็นการเรียนรู้ในชุมชนของเรานะคะ เด็กๆมีความคิดว่าอยากจะทำข้าวจี่สมุนไพรไปขายให้กับญาติพี่น้องที่อุทยานบุญนิยม เพราะว่าเด็กๆไปเรียนรู้ การขายที่อุทยานบุญนิยมในทุกวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้น้องจีนก็ ทำรูปแบบใหม่นะคะ <laughs> หลังจากทำก้อนกลมๆแล้วก็เลยเป็น ข้าวจี่รูปหัวใจนะคะ แสดงว่าก้อนนี้น้องจินจะกินเอง <laughs> ค่ะ
ใช่ค่ะ
การเรียนรู้ของเด็กๆ ซึ่งคิดว่าแต่ละคนก็คงจะมีความสุขในห้องเรียนนี้ แล้วก็ที่สำคัญ ผลงานของเด็กๆก็ได้เอาไปถวายท่านสมณะท่านสิกขมาศที่ศาลาด้วยนะคะ เป็นการวางแผนที่ดีมากเลยเด็กๆทำกิจกรรมเป็นแม่ค้าตัวน้อยที่อุทยานบุญนิยมนำพืชผักผลไม้ไร้สารพิษในชุมชนของเรา ไปขายให้กับพี่น้อง ลูกค้าในตัวเมืองอุบลนะคะ ถือว่าเป็นการเรียนในเรื่องของการตลาดของพวกเขา แล้วก็ได้มาเรียนเพิ่มเติมนั่นก็คือ อยากรู้จังเลยว่าข้าวจี่สมุนไพรนี่ทำอย่างไร ให้พี่ขิมได้สอน แล้วก็มาลงมือทำในเช้าวันนี้นะคะ น่ากินมากเลยนะคะ ไม่ต้องไหม้มากแค่เกรียมๆกรอบนอกนุ่มในนะคะ เป็นบรรยากาศ การเรียนที่รุ่นพี่ก็สอนรุ่นน้องค่ะ ก็นำภาพห้องเรียนของเด็กๆมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ